สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ ผมพิชัยภูมิครับ ของร้านขายหญ้าแฝก ปืดการเกษตร ดอทคอม ครับผม หรืออีกเว็บหนึ่งที่เป็น Blogspot ก็ตลาดหญ้าแฝก blogspot dot com ครับ วันนี้ผมจะมาเนี่ยมาให้มาดู ลักษณะของหญ้าแฝกดอนนะครับ ลำต้นจะออก ออกแบนๆเหมือนกีบข้าวนะครับ แต่ก็แต่ก็จะใหญ่หน่อย ถ้าเป็นหญ้าแฝกดอนนะครับ ก็ ปลูกได้ทุกฤดูนะครับ ถ้ามีน้ำรดจริงๆ ดูแลได้จริงๆ ก็ปลูกได้ แต่ถ้าจริงๆก็เป็นหน้าเป็นหน้าฝน วิธีการ ขั้นตอนในการที่ที่จะขั้นตอนในการที่จะทำออกมาเป็น เป็นเป็นมัดเป็นลำต้น เป็นต้นส่งให้ลูกค้าก็จะ ก็จะแบ่งออกเป็น เป็นกีบนะครับมันจะได้มากีบนี้ กีบกีบแล้วก็จะทำเป็นมัดนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ ก็ทำเป็นมัด ทำเป็นมัดนี้ห้าสิบต้นนะครับ แล้วก็ใช้ ใช้ฟางใช้ตอกไม้ไผ่ ครับมัดแล้วก็ตัดความสูงยี่สิบเซนครับผม ก็ให้แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ จะเป็นหญ้าแฝกดอนหรือว่าหญ้าแฝกลุ่ม สนใจทักเข้ามาเลยนะครับ ที่ YouTube YouTube นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า แปด นี่จะหรือว่าจะเป็นเข้าไปที่เว็บไซต์ ปืดการเกษตร ดอทคอม ครับ หรือว่าตลาดหญ้าแฝก blogspot dot com นะครับ ทางเราทางทางร้านก็บริการมาแล้ว เข้าปีที่ห้านะครับ ก็ถือว่าอันดับต้นๆนะครับ บริการด้วยความจริงใจนะครับ สนใจทักเข้ามาเลยนะครับ รับปลูกด้วยนะครับผม ถ้าไม่มี คนงานปลูกทางเราก็มีบริการเสริมรับปลูกด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำครับเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ